สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวกีฬากันนะคะอยู่กับคุณแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มนะคะวันนี้ถือว่ามีหลายชนิดกีฬาที่น่าจับตามองโดยเฉพาะนักเตะทีมชาติไทยชุดU23คุณแชมป์
ใช่ครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นย่ำค่ำวันนี้นะฮะ 18:30 น.ครับขอเพียงแค่ชัยชนะเหนือทีมชาติจีนครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อไปสำหรับ U23 ชิงแชมป์เอเชียนั่นเองครับ
ค่ะก็ต้องส่งใจไปเชียร์กันเยอะๆนะคะในขณะที่บิวภูริพลบุญสอนค่ะล่าสุดก็วิ่งทำลายสถิติกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในรอบ 47 ปีลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคุณเมธีฉิมจิ๋วมีรายงานมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับมากันที่อินทิรินเกมนะครับทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรียังคงกอบโกยเหรียญรางวัลอย่างต่อเนื่องในขณะที่เทพบิวภูริพลบุญสอนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครับ กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 51 อินทิรินเกม 2026 ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง 100 เมตรชายหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งลงแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาเทพบิวภูริพลบุญสอนเจ้าของ 3 เหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ยังคงเดินหน้าทำลายสถิติอย่างต่อเนื่อง ออกตัวดีจากบล็อกสตาร์ททิ้งคู่แข่งตั้งแต่ต้นวิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกด้วยเวลา 10.10 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองตามคาดพร้อมทำลายสถิติกีฬามหาวิทยาลัยที่สุเมธพรหมณะเคยทำเอาไว้ที่ 10.28 วินาทีในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 7 เมื่อปี 2522 หรือเมื่อ 47 ปีที่แล้ว ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของเพื่อนร่วมทีมชาติธวัชชัยหิมเอียดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี 10.53 วินาทีและเหรียญทองแดงธีรพงษ์อำนวยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี 10.75 วินาที
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วเกินคาดเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนตัวเองก็ตั้งใจจะทำลายสถิติเหมือนกันครับแต่ว่าไม่คิดว่าแบบมันจะแบบมาลดขนาดนี้เลยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับผม
สถิติที่ได้เป็นไงครับดู 47 ปีที่ทำลายครับ
ก็เนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจตัวเองครับที่ทำสถิติครั้งนี้ได้ครับผมใช่ครับ
ครับวันนี้ ปีนี้ครับ กีฬามหาลัยเนี่ยจะลงสักกี่รายการว่าไงบ้างครับ
ที่โค้ชพูดไปใช่ไหมครับประมาณสักสามหรือสี่รายการประมาณนะครับมีทั้ง ประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภทผลัดครับผม
ตั้งใจจะทำลายอะไรไหมฮะ
ก็ตั้งใจประเภทเดี่ยวนะครับผมที่อยากจะทำลายอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะเป็นสถิติของผมที่เมื่อปีธรรมศาสตร์เลยครับก็เลยอยากจะทำลายอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้เป็นวันเกิดด้วย
หลังแข่งขันศาสตราจารย์ดร.บังอรเบญจาธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเทพบิวซึ่งตรงกับวันแข่งขัน 13 มกราคมอายุครบ 20 ปีบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับมีนักกีฬากองเชียร์และสื่อมวลชนร่วมอวยพรละครับ
ก็มาเชียร์ลูกๆนะคะในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 51 นี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยก็รอคอยที่จะมาเชียร์น้องบิวเนี่ยนะคะ เทพบิวของเราเนี่ยต้องบอกว่าเด็กมหัศจรรย์เนี่ยที่วิ่งทีไรก็ทำลายสถิติทุกครั้งเนี่ยนะคะแม้กระทั่งหลานชายอธิการเนี่ยวัย 10 ขวบเนี่ยก็บอกว่าจะมาเชียร์พี่เทพบิวพี่เทพบิวเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ในการที่มาเชียร์มาให้กำลังใจนักกีฬาของเราเนี่ยคุ้มจริงๆค่ะที่ได้มาดูน้องบิวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเราก็ได้ขึ้น ranking เป็นอันดับหนึ่งของ เจ้าเหรียญทองนะคะในวันนี้เนี่ยแล้วก็ มั่นใจว่าจะรักษาแชมป์สมัยที่ 7 นะคะใน กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
ส่วน100 เมตรหญิงเต็งหนึ่งอย่างน้องเบลจิราพัฒน์ขานอ่อนตาล้มกระสาวทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีดีกรีเหรียญทองผลัด4คูณ100 เมตรหญิงและเหรียญเงิน100 เมตรหญิง4เกมครั้งที่ 33 คว้าเหรียญทองตามคาดด้วยเวลา 11.68 วินาทีเหรียญเงินสุการดาเพชรรักษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 11.88 วินาทีและเหรียญทองแดงอธิชาเพชรกุลจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี 12.08 วินาที ด้านแฮนด์บอลหญิงมีแข่งขัน 5 ทีมแข่งแบบพบกันหมดนัดที่ 3 เป็นการรีแมตช์คู่ชิงครั้งที่แล้วนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแชมป์เก่าเสื้อสีชมพูพบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองแชมป์เก่า ซึ่งทั้งสองทีมแพ้ 1 ชนะ 1 นัดมาเหมือนกันนะครับ ครึ่งแรกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำอยู่ 15-14 ครึ่งหลังทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันสนุก สุดท้ายเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่แซงเอาชนะไปสุดมัน 32-31 เก็บชัยชนะนัดที่ 2 ได้สำเร็จส่วนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แพ้เป็นนัดที่ 2สีสันนี้ที่ในเกมวันนี้นะครับจะพาไปชมกองเชียร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ขนกันมาให้กำลังใจฉลามหนุ่มและเงือกสาวติดขอบสระว่ายน้ำลีลาการเชียร์ไม่เป็นสองรองใครแต้มหน้าแต้มตาสไตล์แฟนซีร้องเล่นเต้นรำเปล่งเสียงเชียร์สุดแรงเวียงไปเลยลูกพี่ ได้เหรียญไม่ได้เหรียญก็จะเชียร์นี่แหละครับเขาเรียกว่ากองเชียร์อาชีพเชียร์แบบนี้นักกีฬาสู้ขาดใจและผลงานของทีมว่ายน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ดีด้วยสิครับคว้าเหรียญทองไปหลายรายการแต่น้องๆนักกีฬาที่ได้เหรียญอย่าลืมซื้อยาดมยาอมยาหม่องมาให้กองเชียร์ด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของอินทนินเกมในช่วงเที่ยงวันนี้ มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีฉิมจิ๋วรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ